ประเด็นเด็ดที่น่าสนใจของ Blues Today ในวันนี้ ลุ้นการซื้อขายทีมวันนี้เดดไลน์วันสุดท้าย ขณะที่โทมัสทูเคิลออกมาเปิดเผยว่าตนเองยังมีความสุขกับทีม ถึงแม้จะได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและจับสลากฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก หกโมงเย็นวันนี้มาลุ้นกันว่าเชลซีจะเจอทีมไหน ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Blues Today วันนี้ครับ Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ แล้วก็ถ้ามีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจก็จะมาพูดคุยกับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ วันนี้ต้องขออภัยนะที่มาช้าหน่อยนะครับ มาช่วงบ่ายเนื่องจากช่วงเช้าเนี่ยมีปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อยก็เลยยังไม่มีโอกาสได้อัดคลิปนะครับ แต่ก็ฝากทุกท่านติดตามเหมือนเดิมครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆรวมไปถึงผมลงไว้ใน Facebook ด้วยนะครับ ก็ไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงนะครับ เหตุการณ์เรื่องการซื้อขายของเชลซีที่ยังมีกันอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ SUZUKI XL เจ็ด ครับ รถยนต์ Multi-Dynamic Crossover ตอบโจทย์ทุกการใช้โดดเด่นด้วยฟีเจอร์ที่สุดยอดนะครับ สีใหม่สไตล์ two-tone พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี และก็กระจังหน้าแบบโครเมียม ฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ลองไปสัมผัสแล้วก็ทดลองขับกันได้ กับ SUZUKI XL เจ็ด สีใหม่สไตล์ two-tone ครับ ได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ก็ข่าวที่นำมาฝากกันวันนี้มีหลายเรื่องนะครับ แน่นอนเรื่องของการซื้อขายทีมก็ยัง มีกันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็วันนี้เป็นวัน deadline นะครับของการซื้อทีมนะครับในวันที่วันศุกร์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูว่าเจ้าของใหม่เชลซีจะเป็นใครนะครับ แต่ว่าประเด็นหลักแน่นอนครับในวันนี้ก็คือการจับสลากของฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก หกโมงเย็นครับ วันนี้เดี๋ยวลุ้นกันว่าจะเป็นทีมไหนนะครับ ก็รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ มีเอ่ออย่างที่เราทราบกันมีเชลซีนะครับ มีบียาร์เรอัล เบนฟิก้า เรอัลมาดริด บาเยิร์น แมนซิตี้ แอตเลติโกมาดริด แล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับ หกโมงเย็นเดี๋ยวมาไลฟ์สดพูดคุยกันว่าสุดท้ายแล้วเชลซีจะเจอกับทีมไหนนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ มีเรื่องของเมสันเมาท์ ริสเจมส์ คอนอร์กาลาเกอร์ครับ ถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติอังกฤษในเกมกระชับมิตรที่จะเจอกับสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ไอวอรี่โคสต์นะครับ ก็เดี๋ยวช่วงสัปดาห์หน้าจะมี FIFA Day นะครับ แล้วก็ความน่าสนใจก็คือในส่วนของ FIFA Day เนี่ยนะจะเป็น FIFA Day ล็อตสุดท้ายแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะลุ้นเกมลีกกันแบบไปยาวๆเลยนะครับขณะเดียวกันครับมีรายงานว่าซาอุยเกสเนี่ยติดโควิดนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้หายจากทีมไปในนัดที่เจอกับลิวครับที่ไหนได้ครับแกติดโควิดนะฮะขณะที่ Daily Telegraph ครับรายงานว่ารัฐบาลมีแผนที่จะพูดคุยกับยูฟ่าเพื่อหาวิธีไม่ให้เชลซีต้องเล่นแบบปิดสนามนะครับอันเป็นผลมาจากการห้ามขายตั๋วของสโมสรนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทาง เอ่อ อี ยู เขาคว่ำบาตรสโมสรเชลซีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชลซีก็จะขายตั๋วไม่ได้ในรอบต่อไปสมมติเชลซีจะไปเจอเบนฟิก้าไปเจอเรอัลมาดริดเนี่ยก็จะเล่นในบ้านแบบไม่มีคนดูนะครับ แต่เชื่อว่าถ้าศุกร์นี้เคลียร์เรื่องของเจ้าของใหม่ได้ ผมเชื่อว่าน่าจะ เอ่อไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็วันศุกร์นี้ปิดรับสมัคร แต่ก็ไม่รู้จะแต่งตั้งเมื่อไหร่นะครับ แต่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเดี๋ยวถ้ากลับมาเล่นในรอบ แปด ทีมสุดท้ายยังไงเนี่ยอยากให้มีแฟนบอลเพราะว่าความได้เปรียบก็สำคัญนะครับ ถ้าเล่นแบบมีแฟนบอลนะครับ ขณะที่แมตต์ลอครับรายงานว่า ผู้ร่วมประมูลซื้อเชลซีเนี่ยมีเวลาจนถึง สามทุ่มของวันศุกร์ตามเวลาที่อังกฤษนะครับในการยื่นข้อเสนอครั้งสุดท้ายโดยการซื้อขายเนี่ยจะถูกเรียกว่าโปรเจกต์ซีซ่าจากผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ในเรนกรุ๊ปนะครับในเรนกรุ๊ปเขาจะเรียกการซื้อขายเชลซีว่าโปรเจกต์ซีซ่านะครับขณะที่นิซ่าคิเซล่ารายงานครับว่าเชื่อว่ามีประมาณ ยี่สิบเจ็ด ข้อเสนอ ที่ยื่นซื้อสโมสรเชลซีในเวลานี้นะครับแล้วก็ยังมีอีกมากกว่า สิบสอง ดีลที่ไม่ปรากฏในสื่อนะครับก็เชื่อว่า สามสิบ มีแน่นอนสำหรับ นายทุนที่สนใจจะซื้อเชลซีนะครับขณะที่ The Sunday Times ครับมีรายงานว่ามีอย่างน้อย หนึ่ง ข้อเสนอครับที่ซื้อเชลซีสูงถึง สามพัน ล้านปอนด์ซึ่งมันตรงตามความต้องการของโรมันอับราโมวิชครับโดยจะมีการตัดรายชื่อแคนดิเดตเจ้าของทีมคนใหม่เหลือแค่ สาม รายในช่วงต้นสัปดาห์หน้าเดี๋ยวต้องดูครับว่าช่วงต้นสัปดาห์หน้า สาม คนจะดูที่เป็นอย่างที่คาดไหมนิกแคนดี้จะถอยหรือเปล่าหรือจะเป็นท็อตโบลี่หรือจะเป็นกลุ่มนายทุนซาอุนะครับขณะที่ Wall Street Journal ครับสื่อดังนะฮะบอกว่าการปิดดีลซื้อขายเชลซีเนี่ยรัฐบาลสหราชอาณาจักรจะต้องอนุมัติแหล่งที่มาของเงินทุนและคำอธิบายแจกแจงว่าจะใช้เงินทุนทำอะไรบ้างนะครับส่วนนิซ่าคินเซล่าของ โก ดอท คอม ครับบอกว่า Saudi Media Group เนี่ยเสนอแผนงานมากมายในข้อเสนอประมูลซื้อเชลซีครับรวมถึง Saudi Media Group เนี่ยต้องการจะเอาโลโก้ทรีออกจากเสื้อทีมด้วยและแทนที่ด้วยแบรนด์อื่นๆจากตะวันออกกลางนะครับแหมข่าวนี้แฟนเชลซีบอกเออไปซะไปซะให้พ้นๆนะฮะสำหรับทรีนะครับขณะที่ The Guardian รายงานเพิ่มเติมครับว่ากลุ่ม Saudi Media Group ครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับรัฐบาลของซาอุดิอาระเบียนะครับก็ย้ำอีกทีว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มเอกชนนะครับขณะเดียวกันครับ Sky News ครับ สื่อท้องถิ่นรายงานว่าข้อเสนอซื้อทีมเชลซีของท่านเซอร์ไมเคิลโบรสตันเนี่ยจะมีการแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับแฟนบอลเข้ามาถือหุ้นในสโมสรด้วยซึ่งเชื่อว่าเป็นออปชั่นที่จะเอาชนะใจรัฐบาลอังกฤษได้โดยท่านเซอร์เนี่ยได้รับคำแนะนำให้ทำแบบนี้จากไมเคิลคลายครับหนึ่งในนายธนาคารด้านการลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับขณะที่ฟุตบอลลอนดอนครับรายงานว่าการตัดสินใจให้แฟนเชลซีถือหุ้นทีมหรือมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในอนาคตของสโมสรเนี่ยจะขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของเจ้าของคนใหม่คือเจ้าของคนใหม่จะปล่อยหุ้นให้กับแฟนบอลเนี่ยอยู่ที่เขาเท่านั้นนะครับเนื่องจากรัฐบาลไม่ได้คิดที่จะบังคับข้อกำหนดนี้กับผู้สนใจประมูลซื้อเชลซีคือรัฐบาลไม่ได้ fix เลยครับสมมติท็อตโบลี่เข้ามาท็อตโบลี่จะไม่ปล่อยให้ก็แล้วแต่หรือว่านิคแคนดี้จะไม่ปล่อยก็แล้วแต่เขาแต่เขาบอกว่าการที่ข้อเสนอซื้อเชลซีของท่านเซอร์ไมเคิลโบรสตันเนี่ยมีบริษัทชื่อว่า Creative Artist Agency ครับซึ่งเป็นบริษัทตัวแทนด้านการดูแล ผู้มีชื่อเสียงต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องอาจทำให้เกิดคำถามว่าจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรหรือเปล่านะครับเนื่องจากบริษัทนี้ทำหน้าที่ดูแลนักฟุตบอลและผู้จัดการทีมหลายๆคนใน Premier League คือพูดง่ายๆว่าสมมุติว่าท่านเซอร์ไมเคิลโบรสตันเนี่ยแกได้ทำเชลซีปุ๊บแกจะใช้บริษัทของแกในการดึงนักเตะซึ่งอาจจะมีผลพลอยได้อาจจะมีเปอร์เซ็นต์คือบางทีมันมองว่าเฮ้ยเอานักเตะในในเครือข่ายของตัวเองเขาก็ได้เงินเข้ากระเป๋าเขากลัวในเรื่องตรงนี้นะผมพยายามอธิบายให้หลายคนเข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับขณะที่แมตต์ลอครับรายงานว่าทาง Aethel Partners ครับบริษัทด้านการลงทุนในลอนดอนเนี่ย เอ่อเพิ่งยื่นข้อเสนอกว่า สองพัน ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อเชลซีแล้วก็เตรียมมอบเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์ทันทีเลยครับเพื่อสนับสนุนโทมัสทูเคิลพร้อมพัฒนาสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ขึ้นไปด้วยขณะที่แหล่งข่าวใกล้ชิดของเอ่อ Aethel Partner เนี่ยนะครับ รายงานว่านโยบายสำคัญที่สุดของบริษัทคือการเก็บโทมัสทูเคิลเอาไว้กับทีมให้ได้อันนี้เป็นรายงานจาก The Sun นะครับส่วนทางฝั่งของ Bloomberg ครับรายงานเรื่องราวของท็อดโบลี่ครับ เอ่อเขาบอกว่าท็อดโบลี่วางแผนที่จะแต่งตั้งแดนนี่ฟิงเกนสไตน์ครับกับบาบาร่าชาโรนครับเป็น Non-Executive Board Director หรือว่าคณะกรรมการจากภายนอกที่ไม่ได้มีตำแหน่งผู้บริหารหรือพนักงานประจำของบริษัทถ้าหากเขาชนะการประมูลซื้อเชลซีนะครับโดยทั้งสองคนนี้เคยเป็นอดีตที่ปรึกษารัฐบาลอังกฤษและผู้บริหารบริษัท พี อาร์ ให้กับดาราแล้วก็นักแสดงนะครับขณะที่แดนนี่ฟิงเกนสไตน์เนี่ยที่มีข่าวท็อดโบลี่เนี่ยนะฮะได้ทวีตข้อความของตัวเองนะใน Twitter ของตัวเองเนี่ยว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มทุนของท็อดโบลี่ที่ยื่นซื้อเชลซีแน่นอนคือพูดง่ายถ้าท็อดโบลี่ได้ไปชื่อของเรนนี่ฟิงเกลสไตน์เข้ามาทำงานเชลซีแน่นอนนะครับนอกจากนี้แมตต์ลอยังรายงานครับว่ากลุ่มทุนของท็อดโบลี่เนี่ยอ้างว่าพวกเขาต้องเป็นผู้บุกเบิกเรื่องการให้แฟนบอลมีส่วนร่วมกับทีมโดยสัญญาว่าจะมีแฟนบอลเชลซีอย่างน้อยสองคนนะครับได้นั่งบอร์ดบริหารถ้าเขาประมูลซื้อทีมสำเร็จนะครับก็เหมือนกับท็อดโบลี่ก็คงรู้ครับว่าแฟนเชลซีก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่แกก็เลยตัดสินใจที่จะให้ที่ในบอร์ดสองที่กับแฟนบอลนะครับขณะที่ The Athletic รายงานครับว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยส่งสัญญาณชัดเจนครับว่าจะอยู่กับเชลซีต่อไปแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงเจ้าของทีมแต่บางแหล่งก็เชื่อว่าเขาพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นกันนะครับซึ่งทาง Sky Sports เนี่ย Sky Sport รายงานครับว่าแมนยูเนี่ยได้สอบถามถึงความเป็นไปได้ในการดึงตัวโทมัสทูเคิลไปร่วมทีมแต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ย จะรักสโมสรเชลซีและต้องการอยู่กับทีมต่อไปนอกจากนี้ครอบครัวของทูเคิลก็มีความสุขในลอนดอนนะครับและไม่คิดเรื่องการย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยเพราะฉะนั้นอย่าไปตีความมากจนเกินไปบางคนกลัวมากๆทูเคิลจะไปแมนยูหรือเปล่านะครับจากบทสัมภาษณ์ที่หลายคนได้อ่านใน Facebook ของผมหรือว่าจากข่าวของ Blues Today เนี่ยก็คงจะต้องเห็นนะครับคงเห็นแหละว่าทูเคิลยังคงมีความสุขเพราะฉะนั้นเคสทูเคิลกับแมนยูเนี่ยผมบอกว่าจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยคงไม่ใช่นะครับโลกของฟุตบอลมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วแต่ก็โอกาสน้อยมากๆที่เขาจะไปแมนยูนะครับแต่ย้ำนะฮะนี่คือโลกของฟุตบอลครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะแต่แฟนเชลซีสบายใจได้ครับจากบทสัมภาษณ์หลายครั้งผมเห็นทูเคิลยังมีความสุขอยู่นะครับขณะเดียวกันมีรายงานว่าผู้เล่นเชลซีเนี่ยกลัวว่าเซซ่าอัสปลิเกตา จะย้ายไปเล่นกับบาร์ซ่านะครับแต่คนในอ้างว่าเขาอัสปีเนี่ยจะเก็บทุกอย่างไว้เป็นความลับและเจ้าของใหม่ของทีมเนี่ยจะมีเวลาในการเสนอสัญญาให้นักเตะรายนี้อีกครั้งอันนี้เป็นข่าวจากไซมอนจอห์นสันนะครับอ่ะก็น่าจะครบถ้วนนะฮะสำหรับข่าวสารในวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นหกโมงเย็นมาไลฟ์ลุ้นกันครับว่าเชลซีจะเจอทีมไหนในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขออภัยเรื่องข่าวนะอาจจะมาช้าหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรฮะพยายามรายงานทุกท่านได้รับฟังกันแต่ว่าพรุ่งนี้ก็คงเจอกันเวลาปกติเหตุสุดวิสัยคงไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ